สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาศึกษาในเรื่องของการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะ ซึ่งจากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการพิจารณาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร โดยการใช้กราฟไปแล้วนะคะ และทำให้สรุปได้ว่าคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรจะมีอยู่สามแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะคือมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวค่ะ แบบที่สองคือมีคำตอบมากมายไม่จำกัดค่ะ และแบบที่สามคือไม่มีคำตอบค่ะ การพิจารณาคำตอบนะคะของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรโดยวิธีการใช้กราฟนะคะ อาจจะทำให้ได้คำตอบที่คลาดเคลื่อนนะคะ เหตุผลมีอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกนะคะ เราอาจจะวาดกราฟอย่างไม่ถูกต้องทำให้เมื่อวาดกราฟไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็ได้จุดตัดที่ผิดไปด้วยนะคะคำตอบของระบบสมการที่ได้มาก็เลยไม่ถูกต้องนะคะ หรือนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะวาดกราฟเส้นตรงถูกต้องแล้ว แต่ว่าเมื่อไปอ่านพิกัดของจุดตัดของกราฟเส้นตรงทั้งสองเนี่ยอ่านผิดพลาดไป ก็จะทำให้ได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นค่ะวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนนะคะมาพบกับวิธีการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่รับรองว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ วิธีการนี้นะคะคือวิธีการที่ใช้สมบัติการเท่ากันมาช่วยในการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ สมบัติการเท่ากันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสมบัติสมมาตร สมบัติถ่ายทอด สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ ซึ่งสมบัติของการเท่ากันเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ ได้อย่างง่ายดายและได้คำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ มาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ โจทย์บอกว่าให้แก้ระบบสมการ x บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง และ x ลบ สอง วาย เท่ากับ ห้า ค่ะ วิธีแรกนะคะ จะเห็นว่าถ้าเรานะคะกำหนดให้สมการ x บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ และสมการ x ลบ สอง วาย เท่ากับ ห้า เป็นสมการที่สองหากเรานะคะพิจารณานะคะสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y นะคะ จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ในสมการที่หนึ่งเนี่ยคือสองสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ในสมการที่สองเนี่ยคือลบสองซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหากเรานำสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองเนี่ยจะได้ว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ผลรวมที่นำมาบวกกันจะมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งหมายความว่าตัวแปร y จะหายไปนั่นเอง ฉะนั้นค่ะวิธีที่หนึ่งนะคะเราจะทำการกำจัดตัวแปร y โดยการนำสมการทั้งสองสมการมาบวกกันค่ะจะได้นะคะสมการใหม่เป็น x บวก สอง วาย นะคะบวกด้วย x ลบ สอง วาย เท่ากับหนึ่งบวกห้าค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการคำนวณคำตอบนะคะ จะได้ว่า x บวก สอง วาย บวก x ลบ สอง วาย เท่ากับ หก ค่ะ x นะคะบวก x ได้เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ค่ะ และ สอง วาย นะคะบวกกับลบ สอง วาย ก็จะหายไปนะคะ มีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง เมื่อ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หก นะคะ จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทราบแล้วนะคะว่า x มีค่าเท่ากับ สาม เนี่ย เราจึงแทน x ด้วย สาม ลงในสมการที่ หนึ่ง นะคะ จากสมการที่ หนึ่ง ก็คือ x บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง นะคะ เราแทนค่า x ด้วย สาม จะได้ว่า สาม บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ นำลบสามนะคะบวกทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ว่า สอง วาย เท่ากับลบสองค่ะ นั่นคือจะได้ว่า y มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้ว่าคำตอบของระบบสมการนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับ สาม ลบหนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการที่สองนะคะ วิธีแรกเนี่ยเรากำจัดตัวแปร y ใช่ไหมคะ วิธีที่สองเนี่ยเราจะมาลองกำจัดตัวแปร x กันบ้างค่ะ ครูกำหนดให้สมการ x บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง เป็นสมการที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ และสมการ x ลบ สอง วาย เท่ากับ ห้า เป็นสมการที่ สอง ค่ะ เมื่อเราพิจารณานะคะสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x ของทั้งสองสมการเนี่ยจะเห็นว่ามีค่าเท่ากับ หนึ่ง เท่ากันเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะกำจัดตัวแปร x นะคะ เราจะนำสองสมการมาลบกันค่ะ โดยครูจะนำสมการที่หนึ่งนะคะ ลบด้วยสมการที่สองค่ะ จะได้เป็น x บวก สอง วาย นะคะ ลบด้วย x ลบ สอง วาย เท่ากับ หนึ่ง ลบ ห้า ค่ะ จากนั้นค่ะ เนื่องจากมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บนะคะ ครูจึงทำการจัดรูปสมการทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ จะได้ว่า x บวก สอง วาย ลบ x บวก สอง วาย นะคะ จะมีค่าเท่ากับลบสี่ค่ะ x ลบ x นะคะ ก็คือเป็นศูนย์ก็จะหมดไปนะคะ ตัวแปร x สอง วาย บวก สอง วาย ได้ สี่ วาย ค่ะ เมื่อ สี่ วาย นะคะ มีค่าเท่ากับลบสี่ค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้ว่า y มีค่าเท่ากับลบหนึ่งค่ะ เราจึงนำ y นะคะ เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยไปแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ จึงได้เป็น x บวกสองคูณด้วยลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ x ลบสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะนำสองค่ะบวกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับสามค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้ว่าคำตอบของระบบสมการนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับสามลบหนึ่งนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าทั้งสองวิธีการที่เราทำมาเนี่ยได้คำตอบเป็นคู่อันดับสามลบหนึ่งเท่ากันนะคะ แต่วิธีการแรกเนี่ยจะเป็นการกำจัดตัวแปร y นะคะ และวิธีการที่สองเนี่ยจะเป็นการกำจัดตัวแปร x ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้วิธีการไหนนะคะ เพราะว่าทั้งสองวิธีการเนี่ยได้คำตอบที่เท่ากันเลยนะคะ สำหรับการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรโดยใช้สมบัติของการเท่ากันนี้นะคะ ในทางคณิตศาสตร์จะถือว่าระบบสมการชุดใหม่ และระบบสมการชุดเดิมที่โจทย์ให้มานั้นมีความสมบูรณ์กัน ดังนั้นถ้าเราคำนวณคำตอบในแต่ละขั้นตอนมาอย่างถูกต้องแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบคำตอบ จึงเห็นได้ว่าการหาคำตอบของระบบสมการที่ครูยกตัวอย่างมาให้นี้ จะไม่มีการตรวจสอบคำตอบ แต่อย่างไรก็ตามนักเรียนก็สามารถตรวจสอบคำตอบ เพื่อยืนยันความถูกต้องของคำตอบได้ค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ระบบสมการของเรานะคะ มีสมการอยู่สองสมการค่ะ สมการแรกคือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ และสมการที่สองนะคะคือ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย บวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ครูกำหนดให้สมการ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ และกำหนดให้สมการ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย บวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เป็นสมการที่สองค่ะ จะเห็นว่าเมื่อเราพิจารณานะคะสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ของทั้งสองสมการเนี่ยพบว่ามีค่าเป็นสองเท่ากันนะคะ ฉะนั้นค่ะในข้อนี้เราจะเลือกกำจัดตัวแปร y ค่ะ ในเมื่อสัมประสิทธิ์นะคะของตัวแปร y มีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าเราจะกำจัดตัวแปร y นะคะ เราจะนำสมการที่หนึ่งนะคะมาลบด้วยสมการที่สองค่ะ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ สอง นะคะ ลบด้วย สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย บวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ทำการจัดรูปสมการในฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อให้สามารถคำนวณคำตอบได้อย่างถูกต้องนะคะ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ สอง ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง วาย ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เมื่อทำการคำนวณคำตอบทางด้านซ้ายมือนะคะ จะได้ว่า x ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เพราะว่า สอง วาย ลบ สอง วาย หมดไปใช่ไหมคะ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ลบ สอง ลบ หนึ่ง มีค่าเป็นลบ สาม นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ว่า x ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เราบวก สาม เข้าไปทั้งสองข้างของสมการค่ะ จึงได้ว่า x มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราทำการแทน x ด้วย สาม ในสมการที่หนึ่งค่ะ จะได้เป็น สาม คูณ สาม บวก สอง วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ นั่นคือ สอง วาย บวก เจ็ด เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ บวกด้วยลบ เจ็ด เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ว่า สอง วาย เท่ากับลบ เจ็ด ค่ะ ทำการหารด้วย สอง นะคะ ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ทำให้สามารถสรุปได้ว่า y มีค่าเท่ากับลบ เจ็ด ส่วน สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้ว่าคำตอบของระบบสมการนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับ สาม ลบ เจ็ด ส่วน สอง นั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างที่สามนะคะ ระบบสมการของครูนะคะ ประกอบด้วยสมการสองสมการค่ะ สมการแรกคือ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ และสมการที่สองนะคะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ ข้อนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ได้ลองคิดด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าคำตอบของนักเรียนและคำตอบของครูตรงกันหรือไม่ค่ะ
กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ และถ้าได้คำตอบแล้วให้กด play หรือว่าเล่นต่อเพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ
ลองมาดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนคำนวณได้จะตรงกับเฉลยของครูหรือไม่ค่ะ ครูกำหนดให้สมการ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ และกำหนดให้สมการ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นสมการที่สองค่ะ เนื่องจากนะคะข้อนี้นะคะครูจะเลือกกำจัดตัวแปร y นะคะจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ของ y นะคะในสมการที่หนึ่งเนี่ยก็คือลบสี่นะคะและสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ในสมการที่สองเนี่ยก็คือสี่นั่นเองซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันนะคะฉะนั้นค่ะครูจะกำจัดนะคะตัวแปร y โดยการนำสมการทั้งสองสมการมาบวกกันค่ะจะได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับศูนย์บวกด้วยลบยี่สิบสี่ค่ะ จากนั้นนะคะจะได้สมการเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบยี่สิบสี่ค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะจะเห็นว่า สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ นะคะจะมีค่าเท่ากับ หก เอ็กซ์ ค่ะและลบ สี่ วาย บวกกับ สี่ วาย ก็คือจะหายไปก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะจึงได้สมการใหม่นะคะเป็น หก เอ็กซ์ เท่ากับลบยี่สิบสี่ค่ะ ซึ่งจะได้ว่า x นะคะมีค่าเท่ากับลบสี่นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะเราทำการหาค่า y ต่อเลยนะคะโดยการแทน x ด้วยลบสี่ลงในสมการที่หนึ่งนะคะก็จะได้ว่าสามคูณลบสี่นะคะลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์ค่ะนั่นคือลบสิบสองลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะทำการบวกด้วยสิบสองเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะจะได้ว่าลบ สี่ วาย เท่ากับสิบสองค่ะนั่นคือ y มีค่าเท่ากับลบสามนั่นเองค่ะ จึงทำให้สามารถสรุปได้นะคะว่าระบบสมการนี้นะคะมีคำตอบก็คือคู่อันดับลบสี่ ลบสามนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะตัวอย่างที่สี่ค่ะโจทย์บอกว่าให้แก้ระบบสมการนะคะซึ่งมีสมการอยู่สองสมการดังนี้ค่ะสมการแรกนะคะคือลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับลบสิบสามค่ะและอีกสมการหนึ่งนะคะคือ สอง เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบแปดค่ะข้อนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะลองทำด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันว่าตรงกับครูหรือไม่ค่ะ
กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ และถ้าได้คำตอบแล้วให้กด play หรือว่าเล่นต่อเพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ
โอเคทุกคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะมาดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับข้อนี้นักเรียนคิดว่าครูจะต้องเลือกกำจัดตัวแปรไหนถึงจะทำได้ง่ายที่สุดคะ ดีมากเลยค่ะสำหรับข้อนี้นะคะครูจะเลือกกำจัดตัวแปร x นะคะเนื่องจากครูพิจารณาแล้วว่าสำหรับสมการที่หนึ่งเนี่ยเรามีสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ลบสองดีมากค่ะและสำหรับสมการที่สองเรามีสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x เป็นเท่าไหร่นะคะ สองดีมากค่ะซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันนะคะฉะนั้นค่ะครูจะกำจัดนะคะตัวแปร x ค่ะโดยการนำทั้งสองสมการมา บวกกันดีมากค่ะเนื่องจากสัมประสิทธิ์นะคะของตัวแปร x ของทั้งสองสมการนะคะเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันค่ะครูก็เลยนำสมการที่หนึ่งนะคะมาบวกกับสมการที่สองค่ะก็เลยได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย นะคะบวกด้วย สอง เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบสิบสามนะคะบวกลบแปดค่ะจากนั้นค่ะทำการจัดรูปสมการนะคะฝั่งซ้ายมือจะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก สอง เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบยี่สิบเอ็ดค่ะจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ยลบ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ จะมีค่าเป็นศูนย์ก็คือจะหายไปนะคะก็จะเหลือ สาม วาย บวก สี่ วาย ได้เป็น เจ็ด วาย ดีมากค่ะเมื่อเราได้ว่า เจ็ด วาย เท่ากับลบยี่สิบเอ็ดนะคะจะได้ว่า y มีค่าเท่าไหร่คะ ลบสามถูกต้องนะคะ จากนั้นค่ะครูก็ดำเนินการหาค่า x ต่อนะคะ โดยการนำ y เนี่ยที่มีค่าเท่ากับลบสามเนี่ยเข้าไปแทนในสมการที่หนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนักเรียนจะเลือกแทนในสมการที่หนึ่งหรือสองก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของนักเรียน เพราะว่าไม่ว่าจะแทนในสมการไหนเนี่ยจะได้คำตอบเท่ากันนะคะ ครูก็แทนลงไปนะคะ จะได้เป็นลบ สอง x นะคะ บวกด้วยสามคูณลบสามนะคะ เท่ากับลบสิบสามค่ะทำการคำนวณนะคะคำตอบด้านซ้ายมือค่ะ จะได้ว่าลบ สอง x ลบเก้าเท่ากับลบสิบสามค่ะ จากนั้นแก้สมการนี้นะคะ โดยการบวกด้วยเก้านะคะ เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ ได้สมการใหม่เป็นลบ สอง x เท่ากับลบสี่ค่ะ นั่นหมายความว่า x มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ดีมากเลยนะคะ จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับสองค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าคำตอบของสมการนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับสอง ลบสามนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ครูขอสรุปเกี่ยวกับขั้นตอนการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ด้วยวิธีการกำจัดตัวแปร เป็นขั้นตอนทั้งหมดสี่ขั้นตอน ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งที่เราต้องการกำจัดนะคะ ให้เป็นจำนวนที่มีค่าเท่ากัน หรือว่าเป็นจำนวนที่มีค่าตรงข้ามกันนะคะ และเมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะนำสองสมการนั้นนะคะ มาบวกกันหรือลบกันเพื่อกำจัดตัวแปรค่ะ ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรที่เราต้องการกำจัดเนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่าเท่ากัน เราจะนำสมการสองสมการมาลบกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนที่มีค่าตรงข้ามกันค่ะ เราจะนำสมการทั้งสองสมการเนี่ยมาบวกกันเพื่อกำจัดตัวแปรนั้นค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำการบวกหรือลบสมการทั้งสองสมการแล้วนะคะ สมการจะเหลือเพียงตัวแปรเดียวค่ะ เราก็ทำการแก้สมการเพื่อหาค่าของตัวแปรนั้นนะคะ แล้วก็นำค่าที่ได้นะคะ เข้าไปแทนในสมการที่เหมาะสมค่ะ เพื่อหาค่าของอีกตัวแปรหนึ่งที่เหลือค่ะ ก็จะได้คู่อันดับที่เป็นคำตอบของระบบสมการที่เราต้องการหาคำตอบแล้วค่ะ
สำหรับในตอนนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรด้วยวิธีการกำจัดตัวแปร ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าขั้นตอนในการหาคำตอบนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเราคำนวณในแต่ละขั้นตอนอย่างถูกต้องคำตอบที่นักเรียนได้นั้นจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่เราต้องการหาคำตอบ สำหรับในตอนต่อไปนะคะ เรายังคงอยู่กันที่เรื่องการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรด้วยวิธีการกำจัดตัวแปรแต่ครูจะลองยกตัวอย่างโจทย์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นมาให้นักเรียนได้ฝึกฝนไปพร้อมๆกับครู แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ